พ่อจิละ
มามา
ใส่แม่นบ่แม่นดอกเห็ดแท้บ่ เอ้ยพี่น้อง เอ้ย ดอกงามแท้
อีกบ่
นอกจากหาเงินเก่งแล้วนะครับเสียงไปใส่หาพ่อเหมือนนะครับยังหาเห็ดเก่งอีกความนะครับ อ่าเดี๋ยวเจ็บเอามือจับทั้งจับทั้งจับทั้งให้มึงนะเออ เออ เอ้ยก็เป็นผู้สาวผู้สาวสักหน่อยเนาะเนาะ กำลังแสบกำลังมันตอนนี้ เฮ้ยคักคักเอามาผลงานอีกนะ ได้หลายอีกบ่ พี่น้องนั่นโอ้ ได้แกงหนึ่งได้แกงหนึ่ง สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผม
สวัสดีค่ะ ผู้บังคับบัญชาค่ะ
<laughs> ผู้กำกับบัญชานะครับพอดีนะครับมื้อนี้วันแม่นะครับพอดีกำลังจะไปเที่ยวกันนะครับ ผมบัดที่นี่พ่อธรรมานะครับ ผมพ่อเพิ่นเก็บเห็ดอยู่ข้างทางนะครับ ผมก็เลยว่าสิลงมาเลาะเมืองนะครับ ว่ามีเห็ดบ่เอาติดตามครับผมว่าเฮาจะได้เห็ดบ่นะครับ ผมเอาเมืองสุดครับเมืองสุดเมืองสุด <laughs> จุด ชุดไอชุดกินชุดเที่ยวชุดทำงานชุดเดียวกันครับ ผมตามมาเลยครับพี่น้องครับ ตามมาเลยครับผม ไปแล้วครับ ผู้ขับบัญชาไปแล้วครับ ผม <laughs> หาเห็ดครับ หาเคยหาเห็ดบ่ ไม่เคยหา เอ้ยถ้าหาแต่เห็ดปวก ครับผมไปแล้วครับผม ปัญหานะครับนี่คือห้อยปัญหานะพี่น้อง นะครับผม ปัญหาเคลียร์นี่นี่นี่มีร่องรอยมีร่องรอย มีร่องรอยเสียเป็นมาหาแล้วนะพี่น้อง ครับ นี่ เอาเดี๋ยว ตามไปครับตัวผมจะหาว่าผมจะหมานบ่ได้มันนี่เด้อ เคลียร์นี่ไม่วะละเคลียร์เคลียร์เอา ก็แต่อย่างน้อยเป็นเคลียร์ดิพี่น้อง เขาเป็นเคลียร์อยู่ เดี๋ยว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  พอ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 ไหน นี่พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับเห็นไหมนี่ ว้าวว้าวว้าว เห็ดยังเห็ดแดงเห็ดแดง เห็ดแดงตัวนี้ เห็ดแดงเห็ดแดงพี่น้อง ว้าวหวานเถอะวะสีบัวผ้าไหมหวานเถอะวะ ปะตัวปะตัวปะตัว ปะตัว บ่เป็นเห็ดน้ำหมากหรือน้องมั้เห็ดแดง เป็นเห็ดแดงนะครับนี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก็บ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  ปะตัวผู้บังคับบัญชาผมไหมครับกับว่า นี่ครับอุ้ยหมานหมานนี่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  นี่นี่นี่ไหม
ฮะ
นี่ไหม นั่นน่ะเออนั่นน่ะ
มีดกับว่าไอเอามา
ว้าวนะครับผม มาเที่ยวนะครับ พ่อเห็ดนะครับหาเห็ด ตาดีแต่ว่าเอา นี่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  ตัวนี้เขาแล้ว ว้าวว้าวไม่พี่น้องสิว่าได้แกงอยู่ที่วันนี้ ครับผม เดี๋ยวนี้นี่เพิ่นเห็นเพิ่นหาอยู่เพิ่นหาอยู่เดี๋ยวเพิ่นหาเพิ่นจะเข้ากันเด้อ ครับ หาอยู่นี่ครับมีคนมาหาอยู่ แต่พอไปถามสัมภาษณ์เพิ่นหน่อยนะครับเด้อ สวัสดีครับผมขออนุญาตถ่ายคลิปนี่เด้อ เป็นไงครับหมานบ่ครับผมหมานบ่ครับ
มาน
ผมช่อง YouTube นะครับของหนุ่มหน้ามนคนไข้แหน่นะครับผม
อ่ะ
พอดีมาหาเก็บเห็ดอันนี้เห็ดยังนี่ครับนี่
ละโงก
เห็ดละโงกเอารายงานตัวในสุวรรณเลยนะครับ
อ้า บ่อยากอาย
<laughs> บรายงานตี โอ้มาตะโดนไปครับนี่
อยากอายเนาะ
เออ เห็ดละโงกนะครับเห็ดละโงกป๊าด
อันนี้เฮ็ดแต่นั่น เห็ดละโงกและเห็ดตะไคร้
ใจเห็ดตะไคร้
นี่ไง
โอ้ยละโงกอันนี้ดอกขาวๆนี่เห็นยัง
อันนี้เฮ็ดนางหัว
เห็ดละงัวอ๋อครับได้อยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แม่น จ้า
นี่นี่โอ้นี่เห็ดตะไคร้ ครับผมโอ้ยุงยุงยุงกระไรตัวนี้
ยุง ยุงหลายเด้อ
โอ้นี่นี่เพราะงั้นผมน่าจะได้เห็ดแดงเห็ดตะหมากนี่แหละเห็ดแดงเห็ดแดง นะครับผมโอ้บ่ได้อยู่ได้กินอยู่ครับป๊าดดอกเห็ดผมขอใช้เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆนี่ <laughs> โอ้แม่แม่แม่ได้ป่ะแม่
เมื่อไหร่เนี่ย
แม่ได้ป่ะครับ
ได้นั่นได้
อันนี้เห็ดยังนี่แม่นี่
อยากจะเอิ้นเฮ็ดอิหยังล่ะเฮ็ดผึ่ง
เห็นมันเห็นเพิงเห็นเพิงอย่างแม่เนี่ย
เฮ็ดผึ่งกีบ
โอ้นะครับผม เดี๋ยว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  ตามมานะครับผมก็จะหากันละหมานแล้วผมหมานแล้วว่างั้น ครับผมเอาละแต่พี่น้องเดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวผมพ่ออีกเดี๋ยวผมจะ ท้ายมึงนะครับพี่น้อง แถวแล้วครับเห็ดเพชรพี่น้อง นี่พี่น้องเห็ดเพชรครับโอ้กำลังงามๆเลยครับนี่
ต้องงามๆนี่เก็บเอาโลด
ครับผมเนาะแม่เนาะเอาไปหมกใส่ไข่ดิไปแกงกับเสียบดิ ครับผมนี่พี่น้อง เอ้ยผมพอจุ่มหนึ่ง ครับไปตื้มกันตื้มกันตื้มกัน
อันนี้อ่ะ
เก็บจากเล็กไปหาน้อยเก็บจากหน่อยไปหาหลายเก็บจากไฟไปหาหอบ เก็บดอกนั่นดอกนี่ไปรวมกันก็ได้หลายเมียนนั่นละนั่น เฮ้ยดอกเดียวนี่ไอ้ยาซะเตีย วันนี้ไปพ่ออีกโอ้ยพ่อดอกเดียวให้ยาซะเตีย มาไปหอดพงยา ก็ได้หลายบ่นี่ ได้แกงบ่นี่ยาเฮ้ย ครับเห็ดเพกเห็ดเพก เห็ดเพกนะครับเห็ดเพก อ้าวพี่น้อง เห็ดเพกเห็ดเพก เฮ้ยว่างามงาม ครับผมเอา เดี๋ยวไปภูมิไม้ต่อพี่น้อง เฮ้ยไปไหนละห้อยเกีย นี่เห็ดแดงเลยพี่น้องเห็ดแดงเห็ดแดง นี่ว่าว่าขึ้นมางามมากจ้ะ มางามแท้ละ นางฟ้า เมื่อเห็นนางฟ้านะครับเห็ดแดงเห็ดแดงพี่น้องได้อีกแล้วพี่น้อง นี่หมองเป็นเคี้ยอยู่ครับเป็นเคี้ยขามไปขามมาอยู่นี่แหละ ครับผม เคี้ยขามไปขามมา ไปเรื่อยไปเรื่อย เมื่อวันนี้สิพ่อแกงกันทีละ เดี๋ยวมาดูมาดูเอามาดูผลงาน ครับมีเห็ดแดงมีเห็ดเผ็กพี่น้อง เอาเด้อเนาะหาเห็ดเผ็กอยู่ใต้ห่มไอ้นี่หาเห็ดไอ้เห็ดแดง อยู่ใต้ห่มกรุงกันครับ ตามต่อพี่น้องครับตามต่อนี่ผู้บังคับบัญชาเพิ่นหาทางคุณซะ น้องเอ๋ยมามึงมามึงพี่น้อง เอ้ยไหนครับไหน นี่ เห็ดแดง เห็ดแดงนะครับหนามสีแดงนะครับผมเพิ่นเลยว่าเห็ดแดงนะครับ นี่สองดอกครับ คักคักคัก พี่น้องโอ้ยฝนนี่ฝน อ่าว่ามันอยู่ทางสารคามนะครับนี่ อยู่กาฬสินธุ์ครับ จะไปเขื่อนลำปาวกันนะครับ วันแม่นะครับจะพาเมียเฒ่านะครับไป ไปกินข้าวอยู่กาฬสินธุ์อยู่เขื่อนลำปาวนะครับ มาพ่อเพิ่นเอ่อโอ้ เตะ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  มาพ่อเพิ่นเก็บเห็ดอยู่ข้างทางนะครับแล้วห้วยเฮาลงไปหามันกันนะวะ สิได้บ่เพิ่นว่าได้อีหลีน่ะ พอได้กินอยู่นะครับเดี๋ยว ติดตามต่อพี่น้อง เพราะว่ารู้สึกว่า ทางกาฬสินธุ์เนี่ย ผลจะดีนะครับผลจะดีกว่าทางสารคาม นะครับ วันนี้มาป่อปลาอยู่ข้างทางนะครับ ให้เพิ่นเก็บมีเห็ดมีเห็ดอยู่พี่น้อง หาอยู่ทางกาฬสินธุ์นะครับมาเด้อมาเด้อครับทางสารคามก็ได้เด้อครับเด้อ มามาครับผมมาเก็บเห็ดครับตามต่อพี่น้อง อย่าเหยียบอย่ามาอีกอย่ามาอีกละเอานั่นนะ อยู่ฝั่งฝั่งขวามือฝั่งขวา ฝั่งขวาฝั่งขวานั่นเห็นบ่เออน่ะยายเออเห็นแหง พี่น้อง <laughs> ตัวเห็ดแดงเห็ดแดงพี่น้อง งามบ่
งาม
งามมือคนเก็บเจ้
พอดีเอาต่อ
<laughs> เอาต่อ อันนี้มันเห็ดเห็ดข้าวแป้งเห็ดหน้าแป้ง พี่น้องอ่า บ่ได้ตั้งใจมาเก็บเลยพี่น้อง ครับก็ไม่เห็น ก็พอได้เก็บอยู่ได้อพี่น้อง พอได้พอได้อยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าจะตาบ่ค่อยดีในบุผู้ บังคับบัญชาก็ได้ ซองซองซอง ก้มก้ม เป็นแนวจะหนึ่งนะคือหาดีแต่สินี่เนี่ย
มือเป็นได้ก็เศร้าสิ
เสียงไว้ใส่ก็หาพ่อหมด นะครับนี่ครับ <laughs> เบื้องหน้าตาผู้หาหาเห็ดเดี๋ยวบ่ค่อยหมานครับแต่ว่าหาเงินนี่เก่งครับครับ <laughs> นี่เลยครับเด้อ <laughs> ไปแล้วไปแล้วอ๋อผมเห็นขาวๆผมเลยยางใส่มาได้แท้มันมันเป็นเห็ดเขาว่าเห็ดจังว่าเห็ดขอนดิครับเห็ดขอนแต่ก็บอกนะครับรู้สึกว่ามันจะเถ่าแล้วนะครับนี่อีกเอาเอาอันนี้ก็ปุ๊บเห็ดมันงามแท้มันคือดอกไม้แท้นะครับมังเนี่ยงามครับวะไม่เห็ดอย่างงูนี่โอ้ยบ่รู้จักเลยครับเห็ดกินบ่ได้ดอกแต่ว่างามงามเอาปล่อยไว้ปล่อยไว้บ่รู้จักเห็ดกินดอกครับพี่น้องตัวนี้แต่ว่างามครับงามเห็ดจังมันดอกงามแต่สินี่นะเป็นซ้อนเป็นซ้อนเป็นซ้อนเป็นเอาไปฝากผู้สาวดีเถอะเอาเดี๋ยวหาต่อไปพี่น้องพ่อจิละ
มามา
เฮ้ยแม่นวะแม่นดอกเห็ดแท้วะเอ้ยพี่น้องเอ้ยดอกงามแท้
มีอีกบ่
นอกจากหาเงินเก่งแล้วนะครับเสียงไปใส่หาพ่อเหมือนนะครับยังหาเห็ดเก่งอีกความนะครับอ่าเดี๋ยวเจ็บเอามือจับทั้งจับทั้งจับทั้งให้มึงนะเออเอ้ยก็เป็นผู้สาวผู้สาวสักหน่อยเนาะเนาะกำลังแสบกำลังมันตอนนี้เฮ้ยคักคักเอามาผลงานอีกนะได้หลายอีกบ่พี่น้องนั่นโอ้ได้แกงหนึ่งได้แกงหนึ่งอ่าตุ้ยมึงมึงมึงหน้าพูดเก็บเห็ดกะคักเด้อ <laughs> เพื่อนน่ะเอ้ยคักขนาดนอกจากหาเงินเก่งแล้วเสียงไปใส่หาพ่อมดยังเก็บเห็ดเก่งพร้อมนะครับผมเอาครับเดี๋ยวออกไปหาพอละพอละปะพอแกงแล้วครับอันนี้เห็ดแปลกๆครับบ่เคยเห็นครับทางสารคามบ่ค่อยมีหรอกครับเห็ดพวกนี้แม่นเห็ดอย่างบุครับผมรู้สึกว่าขาบุ้งบ่วงจะกินบ่ได้นะครับนี่ผมละยาวไส้ยาวไส้ยาวไส้ครับผมว่ามันเห็ดกินได้บ่เคยกินบ่เอาดอกนะครับเนาะเลยมาทายเมืองเสือนะครับเฮ้ยก็แม่นเห็ดกินนี่คักขนาดนี้นี่เอาครับพี่น้องเอาไปหาหมองไม้ดอกหมองเห็ดกินได้นะครับ